โอ้ รถแรงนี่ขึ้นง่ายเนาะ เหลือเฟือครับ รอบซ่าครับ อันนี้ ตั้มพีเคสายหมอบครับ เอ้ย ตั้มสแตนดาร์ดไปเลย ฟ้าครับ ฟ้า 175 ครับ สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องก๊อบดั้มซิ่งดินด่วนครับ มาครับ บอมหัวเขียวครับ นี่บอมพีเคสายหมอบครับ ชื่อเฟซเนาะ โอ้ ไอ้หินก็มีครับ มีฮอดไอ้หินครับ อันนี้ไอ้หินครับ โอ้ ไอ้หินก็มาแล้วอะไรอ่ะ ไอ้หินมาคุมงานพร้อมครับ <laughs> ห้ามเอิ้นตา ห้ามเอิ้นพ่อครับ ต้องเอิ้นอ้ายอย่างเดียวครับ ผู้นี้ ถมที่เจ้าของเองครับ ที่เถ้าแก่ครับ ขุดสระหลังบ้านเจ้าของนะครับ หม่องถมนะครับ ถมต่อจากหลังบ้านมาอีกครับ ฝากกดติดตามช่องก๊อบดั้มซิ่งดินด่วนด้วยนะครับ กดไลค์กดแชร์ให้เป็นกรุณาอย่างยิ่งเลยครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ ดินแข็งจกยากแน่เนาะครับ เป็นหินครับ ข้างล่าง เอาได้ส่ำนั้น ดินตับครับ ถมที่ออกไว้ยังแบบนั้น มื้อนี้บ่ได้แล่นอ้อยเนาะ ก็เลยมีเวลามาถ่ายคลิปอยู่ข้างบ้านเจ้าของแล้วครับ ยังบ่ไปไส บ่อนี่ยังได้อีกอยู่ 300 รถอยู่นะ อยู่เนี่ย เบิ่งดินแล้วมันได้ออก ถมออกดีอยู่ครับ ได้ออกอยู่ ดินมันฟูเนาะ คันดินทรายยังถมบ่ออก ดินนี่ออกอยู่ ใส่ออก ตักออก รถร่วมต้องแบกครับ <laughs> เถ้าแก่สั่งแบบนั้น รถร่วมนี่ต้องแบกอย่างเดียว เครื่อง 195 ครับตัวนี้ เป็นเครื่อง 195 เกียร์ใหญ่เนาะ เกียร์ของล็อกกี้ห้างนะครับ ถอดออกจากรถผมละ เสียหลาย เสียหลายใหญ่ครับ จารย์ไข่ครับ ดินได้ขูดเอาครับ มันเอายากเนาะ หม่องแข็งก็แข็งเซินขึ้น ขยายพื้นที่อีกครับ ขยายคอกไก่อีกครับ ยังไม่จบครับคอกไก่ จารย์ไข่นี่รถเจ้าของเกมเนาะ เลยได้มาขับรถให้เถ้าแก่แทน บอกขับรถเถ้าแก่นี่เงินเศษอยู่ครับ แต่ขับรถเจ้าของนี่เงินบ่เศษครับ เพราะว่าฉายาก็รู้อยู่แล้วเนาะ เร็วแรงทะลุนรกเนาะ บางเทื่อก็ทะลุกำแพงไปพุ้นแล้วครับ <laughs> ขับรถเจ้าของอะ ทางยากๆ นี่บอกให้เข้าก่อนนี่ คันที่หลังเข้าไปนี่สบายเลยครับ โล่งเลย กำพงกำแพงหาออกหมดครับ <laughs> แผนกเปิดครับตัวนี้ เบิ่งคลิปที่แล้วนี่ขึ้นหม่องนี้แล้วครับ ขึ้นบ่ไหว บอกว่าไอ้ข้อพักขาดซั่น บ่มีแรงอัดซั่น เบิ่งบ่รู้ว่ามื้อนี้เฮ็ดมาหยัง ลองเบิ่งครับ มันเป็นย้อนกำลังรถหรือสิเป็นย้อนข้อพัก สาวไปทั่วแล้วครับ แมคโคร <laughs> ดินแข็งหลาย บ่ฮู้จักคำสิเฮ็ดแล้วครับ โอ้ เป็นนำท่อพักอีหลีครับ ดากขาดอีกแล้วครับ เหยียบหางเจ้าของอีกแล้ว โอเคครับ ขอบคุณที่รับชมเนาะครับ ฝากกดติดตามช่องก๊อบดั้มซิ่งดินด่วนด้วยนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับที่รับชมครับ